กฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง คืออะไรไปชมกันค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เคยได้ยินไหมคะ กฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงของ Malcolm Gladwell ถ้าเราอ่ะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซ้ำครบ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นๆ ตอนแรกอ่ะแก้มก็คิดว่ามันเป็นแค่คำพูดเท่ๆของนักวิชาการ แต่แก้มได้ทำงานตรงนี้ทุกวันนะคะ ตัวแก้มเองก็เข้าใจว่า หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แค่แก้มอ่ะทำงานแบบมือเร็วขึ้น แต่มันทำให้แก้มมองเห็นจุดที่คนอื่นมองข้าม อย่างเช่น ผิวสีที่ไม่สมบูรณ์ แสงสะท้อนที่ไม่เท่ากัน ตรงนี้แก้มก็มองเห็นหมดเลยค่ะ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงของ AUTOPLUS ไม่ได้สร้างแค่ผู้ที่เชี่ยวชาญ แต่แก้มสร้างคนที่ใส่ใจจริงๆค่ะ แก้มว่าความเชี่ยวชาญนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่เวลาอย่างเดียว แต่มันคือใจที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเลย นั่นก็คือสิ่งที่ AUTOPLUS เนี่ยยึดมั่นมาตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีค่ะ